สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สมใจนอร์เวย์จะพามาชมว่านเศรษฐีเรือนในค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในจัดเป็นพืชล้มลุกอายุนานหลายปีสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ลำต้นมีลักษณะกลมตั้งอยู่ ถูกหุ้มด้วยกาบใบทั้งใบแห้งและใบสดค่ะ ลำต้นสามารถแตกเง่าหรือต้นใหม่จำนวนมาก ทำให้แลดูเป็นพุ่มหนาอย่างรวดเร็ว ลักษณะการเง่าหรือต้นใหม่คล้ายกับต้นตะไคร้ค่ะ นี่ค่ะลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ คล้ายๆต้นตะไคร้ค่ะ อันนี้สมใจนอร์เวย์ปลูกไว้ในกระถางที่บ้านค่ะ ใบว่านเศรษฐีเรือนในมีลักษณะเรียวยาวประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ กว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ค่ะ และความสมบูรณ์ของดิน แผ่น และขอบใบเรียวโคนใบสอบกลางใบกว้างค่ะ ปลายใบแหลม แผ่นใบมีแถบสีเขียวยาวไปตามความยาวของใบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประกอบด้วยสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบริเวณกลางใบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สวยสมบูรณ์ค่ะ หนึ่งแถบอาจ และอาจ พบริ้วแถบเขียวแกมบ้างค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนอกจะมีแถบสีเขียวสองแถบบริเวณขอบด้านนอกสุดของใบข้างละหนึ่งแถบค่ะ นี่ค่ะ สีเขียวขอบนอกค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในจะออกดอกได้เฉพาะต้นเติบต้นที่เติบโตเต็มที่ค่ะ ซึ่งใช้เวลานานหลายปีกว่าจะออกดอกให้พบเห็นค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในออกดอกเป็นช่อ ก้านช่อดอกมีลักษณะกลม เรียวยาว และเหนียวค่ะ ยาวประมาณ สามสิบ ถึง แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ หรือมากกว่าค่ะ ก้านช่อดอกมีลักษณะแบ่งออกเป็นช่อเป็นข้อๆค่ะ ตัวออกดอก เป็นดอกเดี่ยวหรือหลายดอก สองถึงสี่ ดอกค่ะ บริเวณข้อของก้านดอก และออกเรียงกันห่างๆตามความยาวก้านช่อดอกค่ะ ตัวดอกมีกลีบดอกสีขาวห้ากลีบค่ะ แผ่นกลีบดอกมีรูปหอก กว้างประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตรงกลางดอกมีเกสรตัวผู้ห้าอัน ปลายเกสรมีสีเหลืองและเกสรตัวเมียหนึ่งอันค่ะ ก้านและปลายเกสรมีสีขาวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามสำหรับคนที่ชอบนะคะ คนที่ชอบต้นไม้ ต้นไม้มงคลค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ